สวัสดีครับผมเลเดินเข้าป่านะครับทุกคนครับในวันนี้ผม กลับเข้ามายังในป่ากับลุงชัยนะ ซึ่งเย็นนี้ต้องบอกว่าลุงชัยกลับเข้ามาพอดีเลยนะครับนะ ก็คือก่อนที่ผมจะกลับไปถึงบ้านนะครับ ผมมาเจอเข้ากับลุงชัยนะครับ ผมได้เล่า เกี่ยวกับคนในเมืองลับแลนะครับเรื่ององค์พระราชาคนใหม่นะครับ เขาเรียกลุงชัยกลับเข้าเมืองเพราะมีเหตุอันจำเป็นนะ ผมได้เล่าให้ลุงชัยลุงชัยบอก ลุงชัยตกใจทุกคนลุงชัยก็เลยให้ผมเนี่ยรีบพามาดูใครนะที่มาเรียกลุงเป็นใครจริงหรือเปล่าผมโดนหลอกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ลุง
ไงครับ
นี่ จะอยู่ด้านในข้างในนู้นหน่อยอ่ะลุง
นั่นแหละ ก็ตามไปดูเลย
ผมไม่รู้ว่าลุงรู้จักมันนะแต่เขารู้เรื่องลุงทุกอย่างเลยอะ แปลกเหมือนกัน นะแล้วที่แรกมาเขาช่วยผมด้วยนะลุงเขาช่วยผมไปตามหาลูกศิษย์ไอ้โผนะ อ่ะเดี๋ยวรีบเดินทางไปกันเลยดีกว่า เป็นไงลุงกลับมาจากป่าดิบชื้น
เป็นไงก่อน มันก็เป็นอย่างนั้นแหละ
นะลุงเจออะไรแปลกๆไหม
เป็นยังไงล่ะ เหนื่อยดิครับ
<laughs> ลุงเจออะไรแปลกๆไหมล่ะ
มันไม่มีอะไรแปลกๆหรอกมีแต่เราคิดไปเองทั้งนั้น
เมื่อกี้ลุงบอกผมว่าลุงกลับมาจากป่าโดนอะไรนะ
ก็ที่กูไปยืมโทรศัพท์มึงเนี่ย กูเนี่ยอยากจะถ่าย เผยแผ่นะ กูเนี่ย มันมีลูกน้องของไอ้พลเนี่ย ปลอมตัวเป็น คนในเมืองของกูนะ
ของลุงอะนะ
ที่ชื่อโทน
ของลุงชัยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วแต่มันไม่เนียนว่ะไม่เนียน กูเนี่ยจับได้นะ
อืม
กูดูลักษณะท่าทีของมันเนี่ยตั้งนานแล้วว่ากูถามอะไรมันเนี่ย มันไม่ตอบกูเลยนะ
อืม
ไม่ค่อยจะคุยกับกูสักเท่าไหร่กูก็เริ่มเอะใจมาพักหนึ่งแล้ว ว่าถ้าเป็นในคนที่ชื่อโทนเนี่ย ถ้าเจอกูเนี่ยมันก็ต้องยกมือไหว้กูเพราะว่ากูเนี่ยแก่กว่ามันเยอะ
อืม
แต่นี่ไม่ใช่กูถามปุ๊บทีไร สายหัว
มัน บีบคอลุงเลยใช่ไหม
มันทำแบบว่าเข้ามาใกล้ๆกูเนี่ย แล้วก็กระโดดเข้ามาบีบคอ แต่ ไม่ผ่านปะ
ไม่ทันลุง
ไม่ได้กินกูหรอก
เออลุง ผมก็ไปเจอนี้มาเหมือนกัน ศิษย์ไอ้ผลมันปลอมตัวเป็นเจ้าเปียก
มันก็ทำได้หมดแหละ
ผมบอกไอ้พวกนี้มันไม่ธรรมดาจริงๆนะลุงนะ
กูว่า กูจะเล่นใครนะ กูไม่ต้องจำเป็นต้องปลอมตัวเป็นใครหรอกนี่
ใครแล้วมั้งนักกี้มั้ง
ฮะ
เปล่าครับลุง
โอ้ขอโทษพี่
โอ้เริ่มมืดแล้วนะลุงจะเจออีกเปล่าผมยังไม่แน่ใจเลยครับ
เฮ้ย
โอ้
ทำไม แถวนี้มันเริ่มรกแล้ววะแดงเว้ย
ลกลุงลกหน่อย
เริ่มมืดแล้วด้วย
มืด ให้ผมมีไฟฉายลุงไม่ต้องห่วง คือ ก่อนอื่นเลยเขาบอกว่าเขารู้จักลุงเขาได้เล่า อะไรให้ผมฟังหมด ลุงเอาอันนี้ไปกินไหมครับลุง เนี่ย
เอาเลยเอาเลยบ้านกูมีเต็ม
หอมนะ
บ้านลุงมีเต็มเลย ขออภัยในคำหยาบเว้ย
ไม่เป็นไรครับลุงคุยได้ครับ
มันเหนื่อยจนหัวสมองเนี่ยปั่นป่วนไปหมดแล้ว
คุยได้ลุงไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวลุงจะบอกให้เองนะ
ครับ
เวลาลุงจะเล่นใครคนหนึ่งเนี่ย ลุงไม่จำเป็นต้องปลอมเป็นผู้หญิง ต้องปลอมเป็นคนชราหรอก
อืม
ก็ ใช้คนเดิมเนี่ยแหละ
ลุงก็รู้ว่าพวกมันเนี่ยเลวแค่ไหน
แต่ว่า เอาก็มันเลวอะ
สุด
เลวยันตรงแบบว่า มันทำอะไรเราซึ่งหน้าไม่ได้อย่างนี้นะ
อืม
มันเนี่ยจำเป็นนะ ต้องปลอมเป็น ผู้หญิงบ้างคนแก่บ้าง
ดีผมอะไหวตัวทันไงผมได้ของวิเศษจาก คนข้ามภพเขาเอามาจากพระวิมลไง
ดีแล้ว
ผมมาเอา ทรายที่เขาให้มาทราย ลงอาคมอะลุงปาเข้าไปทีโอ้โหชักดิ้นชักงอกันเลยทีเดียว
ดีแล้วที่เองเนี่ย เอาตัวรอดได้
โอ้ยผม
ถือว่า เองเนี่ยเก่งมาก
ต้องไหวตัวให้ทันอ่ะลุงไอ้พวกเนี้ยไม่ได้กินผมหรอก
ไม่ธรรมดา
ก็ต้องเอาหน่อยละลุง
แต่ถ้าเป็นลุงนะ ลุงเนี่ยไม่จำเป็นต้องปลอมตัวหรอกนี่
ครับ
เสื้อผ้าของวัยรุ่นสมัยใหม่เนี่ย มันช่วยเราได้เยอะ
ใช่ใช่ลุง เออลุงผม แค้นมันอยู่นะเพราะว่า โห มันชักดิ้นชักงอแล้วกำลังจะเข้าไปเตะเลยอ่ะโอ้โห
โอ้ย น้ำเกี่ยว
ไม่ทันมันอ่ะ
เดี๋ยวก็มาทอกให้หรอก
โอ้
เฮ้ย คนที่เองบอกเนี่ย ใช่คนนี้ไหมวะ
ไหนลุง
เฮ้ย ใช่ ท่านเป็นใครเนี่ย
เขารู้จักลุงนะเขาบอก
มาเลยลูกท่านเคย อ้าว ท่านนี่เอง ไม่เจอนาน ผมเนี่ย แทบจำไม่ได้เลยนะครับขออภัยครับ ผมกลัวครับช่วงนี้เนี่ยคนปลอมตัวเยอะครับ ว่าแต่ ท่านมีธุระอะไรครับ จึงต้องมาที่นี่ ช่วยสาธยายความให้ผมทีครับ จะได้รู้ให้ชัดเจน ช่วยบอกหน่อยครับ
สาธยายความ
ข้าเนี่ย ได้รับบัญชามาจากพระราชา
พระราชา
ใช่
และพระราชาคนไหนท่าน
พระราชาองค์ใหม่ ขึ้นครองราชย์ใหม่
ฮะ
ใช่
ลุงไม่ได้อยู่เมืองนานแล้วอ่ะ
ลุง ไม่ได้อยู่เมืองนาน
แล้วทำไมถึงเป็นอย่างนี้ครับ
ข้าไม่รู้ ท่าน
ทำไม ถึงเป็นอย่างนี้ไปได้
ต้องเข้าไปดูด้วยตัวเอง
ฮะ
ท่านต้องเข้าไปดูด้วยตัวเอง
ข้ายังเข้าไปไม่ได้หรอกท่าน
โอ้
ท่านน่าจะรู้นะ ที่ข้ามาเนี่ย ฟ้าไม่ได้กำหนดให้ข้ามา แต่ข้า จำเป็นที่จะต้องมา
ข้ารู้ แต่ว่า เรื่องในเมือง ท่านก็ต้องรับผิดชอบด้วยกัน
แล้วในเมืองตอนนี้ มันวุ่นไหมครับท่าน ช่วยบอกผมที
วุ่นวาย พระราชาองค์ใหม่เนี่ย
อืม
ถือสัตย์ได้ไม่ ครบตามกำหนด ทำให้เมืองเนี่ย ชุลมุนวุ่นวาย
วุ่นวายนะ
แล้วยังไงต่อ
ประชาชนเนี่ย
อืม
ท่านรีบอธิบาย
ต่างไม่รับ
แล้วไงต่อ
ประชาชนเนี่ย ไม่นับถือกษัตริย์องค์ใหม่
ก็ดีแล้ว
ไม่ดีสิ ไม่มีคนจัดการประชาชน แล้วเมืองเราจะอยู่อย่างไร เมืองเราเนี่ย คือเมืองที่ดี
ลุงต้องหาวิธีกลับไปแล้วแหละ
เมืองที่เจ้าก็รู้ดีว่าควรอยู่อย่างไร
งั้นท่านเข้ามาคุยใกล้ๆหน่อยได้ไหมครับ
นั่งคุยกันก่อนท่านถือไม้เท้าเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นลมเอานะท่านมาไกลเนี่ย
ท่าน
นั่งก่อนนั่งก่อน หิวน้ำไหมท่าน
ข้าไม่หิวหรอก แล้วท่านเนี่ยอยากจะกลับหรือเปล่า
ข้า ยังกลับไม่ได้หรอกท่าน
โอ้
ยังกลับไม่ได้ ข้าก็มี หน้าที่ของข้า แล้วข้าก็ต้อง ขอใช้ชีวิตแบบนี้ ไปจวบจนวันที่ข้าตาย
ถ้ามีเสียงรบกวนยังไงผมขออภัยด้วยนะครับนะเพราะว่ามันมีกลุ่มคนขับรถขึ้นเขานะครับอีกลูกหนึ่งมันสะท้อนดังมาถึงนี่เลยมาเดี๋ยวให้ลุงเขาคุยกันต่อนะครับ
ข้าเข้าใจดีเลย
แล้ว กษัตริย์องค์ใหม่เนี่ย เขาเสพเมถุนไหม
เขาไม่เสพเมถุน แต่เขาเนี่ย ไม่ รักษาคำพูดกับประชาชน
อืม
บ้านเราเนี่ย
เขาผิดสั่นๆเลยท่าน เขาผิดลูกผิดเมียไหม น่าจะเป็นอย่างที่ผมคิดนะ
กษัตริย์องค์นี้ ทำไม่ดีเลยข้าไม่ต้องการ ข้าต้องการกษัตริย์ที่ รักษาคำพูด
ก็คือต้องการลุงชัยใช่ไหมครับ
ใช่ ท่านเนี่ยเป็นราชาที่ดี
ค่ะ
ไม่ใช่หรอกลุงชัยก็กลับเข้าไปดูเมืองอยู่นะแต่ว่าลุงยังไงอะ
ตอนที่ข้ากลับเนี่ย
ไม่ได้บอกใครเหรอหรือว่ายังไง
ข้าต้องปลอมตัวเป็นชาวบ้าน
อ๋อ
ธรรมดา
ข้าเข้าใจ
เพ ราะว่า ถ่ายคนที่มันขึ้นคลองใหม่เนี่ย รู้ว่าข้ากลับไปเนี่ย มันจะปิดเมือง แล้ว อาจจะตัดหัวข้าได้
อืม
โอ้
ข้าต้องทำอย่างนั้น
ข้าเข้าใจ เอางั้น เดี๋ยวข้าเนี่ย จะกลับเข้าไปดูเมืองคืนนี้แหละ
ใจเย็นก่อนท่าน เรามีอะไรที่จะต้องทำ ก่อนท่านจะไปเนี่ย ท่านช่วยนั่งสมาธิ กับข้าสองคนก่อน ข้าอยากรู้ ว่าตอนนี้เนี่ยไอ้หมอนั่นเนี่ย ทำอะไรไม่ดีไม่ร้าย กับพวกชาวบ้านที่ข้าเคยดูแล ชาวบ้านข้าตอนนี้ ไม่รู้ว่าจะเป็นสุขหรือเปล่า ท่าน
ได้
หันมาทางข้า
ค่อยๆท่านค่อยๆครับ ค่อยๆท่านค่อยๆไม่ต้องรีบครับ
เป็นอย่างที่ตัวกับผม คิดไม่มีผิด ไอ้หมอนี่ มันจ้อง จะเอาศีรษะของข้า หรือว่าสรีระสังขาร ของข้าเนี่ย มันอยากจะตัดหัวของข้ามานานแล้ว
อ้าว แล้วเรียกลุงกลับไปทำไมอ่ะ
ที่ข้ามาเรียก
ท่านต้องการความช่วยเหลือใช่ไหม
ใช่
แต่
ข้าเนี่ยแก่เกินจะไปต่อกรกับเจ้า
ไม่ ท่านอะไรนะพระราชาคนใหม่เขาใช้ท่านมาเรียกลุงชัยใช่ไหม หรือว่ายังไงอ่ะ
ใช่ไหมท่านบอกมา
ใช่ เขาเนี่ยให้ข้าเนี่ยมาเรียก
ท่านโดนบังคับมาใช่ไหม
ใช่ อยู่ในวังมานานมาก นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าได้ออกจากวังมาไกลมาก
ใช่ไหมท่านตอนท่านอยู่กับข้า ข้าไม่เคยใช้แม้แต่ท่านเพียงนิดเดียว
ใช่
สักนิดเดียวก็ไม่เคยใช้ท่าน ใช่ไหม
ใช่
แล้วทำไมมันเป็นใครที่ไหนถึงกล้ามาใช้ท่าน
เขาเป็นพระราชาคนใหม่ด้วยน่าจะ
เออพวกมันกดขี่ ข้าเนี่ย ต่อกรพวกมันไม่ไหวหรอก พวกมันยึดวังหมด ทหารเนี่ยเชื่อฟังมัน ข้าเนี่ยไม่มีสิทธิ์ จะอภิปรายหรือพูดกับมันเลย
หากข้ารู้ ว่ามันทำกับประชาชน หรือว่าคนในหมู่บ้าน ของข้า อย่าให้ข้ารู้ หากมันอยู่ตรงหน้าข้า ข้าจะเอามีดเล่มนี้แหละ ไปถลกหนังหน้าของมัน แต่ตอนนี้ มันยังไม่ใช่เวลาของข้า ที่จะกลับไปยังเมือง ท่าน
อืม
ทนอยู่ไปก่อน
ได้
หากมีอะไร
ข้า
หากท่านไม่ไหว ก็มาเรียกข้า ข้าจะถลกหนังหน้ามันมาเอง ไอ้คนแบบนี้ ไม่ควร ที่จะเป็นแม้แต่ผู้นำ
อืม
ได้
ไม่ควรเป็น หัวหน้าฝูง แม้กระทั่งฝูงหมา ก็ไม่ควรเป็น
อืม
อื สรุปแล้วพระราชาคนใหม่ไม่ใช่คนที่ดีใช่ไหมท่านลุงชัย
ก็อย่างนั้นแหละ
แล้วที่ท่านอยู่ท่านรู้สึกยังไงอะท่านที่ท่านอยู่กับพวกเขา
ข้าเหรอ
มันแย่ใช่ไหมล่ะ
มันก็แย่นะ แต่พวกประชาชนเนี่ย โดนกดขี่หนักมาก
เป็น
ข้า
กดขี่เหรอ
ทาสใช่ไหมท่าน
อดทนไม่ได้ ใช่
เป็นทาสใช่ไหม มันทำอย่างนี้ได้ไงวะ
วุ่นวายมาก วุ่นวายมาก ท่านชายเอ้ย
ยุงเยอะมากทุกคน
เมืองวุ่นวายมากตอนนี้ แต่ว่า ประชาชนเนี่ย ก็มีบางกลุ่มที่ฮึกเหิมสู้ กับพระราชาองค์ใหม่ เพราะว่า พระราชาเนี่ย ไปกดขี่ประชาชนหนักมาก หนักซะจนต้องฮึกเหิม กลับไปสู้กับเขา
โอ้โห
แล้วคนที่สู้ล่ะ
โอ้
ตอนนี้
มันขนาดนี้เลยอะทุกคน
แล้วก็
ยังอยู่อีกไหม หรือว่าไปหลบอยู่ที่ไหนสักที่
พวกนี้เนี่ย
ท่านพอจะรู้ไหม
ข้าเนี่ยให้ที่หลบไว้ หลังเขาดับ ข้าเนี่ย
คืนนี้ ท่าน กับข้า มาเจอกันตรงนี้ แล้วพาข้าไปด้วย
ได้
ทราบนะท่าน
ได้ ข้าจะพาท่านไป กลุ่มนั้นเนี่ยอยู่หลังเขาดับ ท่านรู้ดีเขานั้น ท่านเคยไป
ที่นั่น เป็นบ้านหลังที่สอง
ใช่
ของข้าเอง ตั้งแต่ข้าคิดจะหนีออกมาจากเมือง แล้วมาใช้ชีวิต อยู่ในสถานที่หน้าแห่งนี้พื้นดินแห่งนี้ ที่นี่ สุขใจกว่าในเมืองของข้าอีก
ข้าเข้าใจ แต่ นี่ก็ อย่างว่าแหละนะ มันอาจจะเป็นกรรมของเมืองข้า แต่ไม่เป็นไร ข้าก็จะพยายาม ช่วยท่าน
หากท่านมีอะไรเดือดร้อน บอกข้าเลย ข้าจะเป็น รีบไปอย่างแน่นอน
เข้าใจ ขอบใจท่านมาก น้ำใจของท่านเนี่ยยังงามเหมือนเดิมเลย
ข้าก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว เพราะตอนเด็กๆ ท่านเคยดูแลข้า
โอ้ ท่านเนี่ย โตขึ้นมาเป็นคนดีนะ ต่างจากพระราชาองค์นั้น คอยกดขี่ประชาชน ข้าละเห็นอดเห็นไม่ได้
มันในเมืองลับแลอะลุงชัย
นั่นแหละ
ใช่
เมืองลุงนี้ผมไม่เคยได้ไปเลยนะ
ยังไปไม่ได้หรอก
อืม
ถ้าท่านได้เห็นนะ
มันไม่มีใครหน้าไหน ที่จะไปได้แล้ว
อืม
คนบนโลกนี้เหรอ
หากเอง ถือศีลไม่ครบ แค่นั้น อย่างที่เมืองเองเรียกเนี่ย มันก็ไม่ผ่านแล้ว
อืม รู้มืออยู่ลุง
ข้าก็ถือศีลไม่ครบหรอกแดงเอ้ย
แล้วลุงไปได้ไงอะ
ก็ข้าเป็นคนที่นั่นเกิดที่นั่น
อืม
โตที่นั่น
ไอ้หนุ่ม ถ้าเจ้าได้เห็นเมืองพวกข้าแล้วก็ เจ้าจะไม่อยากออกมาเลย ข้าบอกให้ แต่ว่า
สำหรับผม
พระราชาองค์ใหม่เนี่ย ทำให้เมืองเนี่ยไม่น่าอยู่ ไม่มีโอกาสที่จะเข้าไปได้
ตอนนี้บ้านผมก็วุ่นวายเหมือนกัน
โอ้
ตอนเนี้ยนะลุงก็เลยต้องมาช่วยเนี่ยที่นู่นก็วุ่นวายเออเดี๋ยวต้องจัดการทีละเรื่องไปอ่ะท่าน
เรื่องของไอ้หนุ่มเนี่ย ข้าพอทราบเรื่องมาแล้ว ก็เข้าใจไอ้หนุ่มที่มันโดน จับตัวลูกไป ข้าพอเข้าใจมันนะ
ตามเวรตามกรรมนั่นแหละท่าน
เออ ถ้าข้า
คนอย่างข้าเนี่ย
เจอ
ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ท่านรู้ใช่ไหมล่ะ
ข้ารู้
ข้าเจอยิ่งกว่านั้นอีก แค่เนี้ยมันไม่สะทกสะท้าน
แล้ว
มันต้องล้างแค้น
แล้วท่านจะไปเมื่อไหร่ครับเนี่ยหรือว่าอยู่นี่ยาวเลยครับ
ข้าเหรอ
ถ้าท่านไปเดี๋ยวผมอาสาไปส่ง
ข้าก็น่าจะหาที่อยู่ก่อนละ คงไม่ได้กลับวันนี้หรอก
อ๋อ
ตะวันจะมืดแล้ว
งั้นเดี๋ยวผมไปส่งนะท่านนำทางได้เลยไหมล่ะ
ได้ ข้าคงจะหาที่ดีๆอยู่สักต้นหรือว่าไม่รู้ ที่นี่เนี่ยแปลกเนอะ
แปลกไหมท่าน
ไม่เหมือนบ้านข้าเลย ที่บ้านข้าไม่มีป่าแบบนี้เลยนะท่านชาย
ก็ตามนั้นแหละท่าน ข้างนอกกับข้างใน และยุคสมัยเนี่ย มันเปลี่ยนไปเยอะแล้ว
ต่างกันฟ้ากับเหวเลยใช่ไหม
ใช่
อ่ะ
นั่นน่ะ ข้านึกว่าอะไร
ท่านควรไปออกเปิดโลกบ้างนะ อย่าอยู่แต่ในกะลา ข้าไม่ได้ว่าท่านหรอก แต่ท่าน
ข้าเข้าใจท่านชาย
ต้องเปิดหูเปิดตารีบกลับเถิด
อยู่ตัวไหนกันละเออลุงเดี๋ยวลุงชัยไปก่อนเลยนะ
แล้ว แกเกินเปิดโลกแล้ว
เดี๋ยวผมไปส่งเขาเอง
เดินทางปลอดภัยท่าน มีอะไรบอกข้า
ได้เลยท่านชาย
เดี๋ยวผมไปส่งเขานะลุง
ได้เลยระวังตัวกูอยู่แถวนี้แหละ
ไอ้หนุ่ม
ครับผม
เอ็งเนี่ยโชคดีจริงๆได้ท่านชายเนี่ย เข้ามาช่วย
ใช่ครับใช่ครับลุงเขาดีมากลุงเขาดีมาก
เป็นคนดีคนหนึ่งเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ครับลุงเขาดีมาก
คนดีที่แบบว่า หาไม่ได้
ตอนอยู่ในเมืองเขาดีไหม
เขาเป็นคนดี เขาเนี่ยรักษาคำพูด โอ้ และเขาเนี่ยไม่เคยทอดทิ้งประชาชน
เดี๋ยวผมหาแผนจัดการมันเอง
ถ้าเจ้าเนี่ยได้ไปเห็นเมืองข้าแล้วก็ โอ้ แล้วข้าเนี่ย จะลองหาวิธีเนี่ย ให้เจ้าได้เห็นเมืองข้าดีไหม
คิดก่อนท่านผมอยากไปอยู่แต่ว่าผมกลัวออกมาไม่ได้ผมเดี๋ยวผมไม่ได้เจอพ่อแม่
ข้าก็กลัวแบบนั้นแหละ
เพราะว่า
โอ้
ไม่ว่าอะไรก็ตามอ่ะไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าพ่อแม่ละ พ่อแม่เดี๋ยวถ้าผมไปขึ้นมาแล้วผมไม่กลับมาไม่เจอพ่อแม่ทำไงอ่ะ
นี่แหละ ข้าว่าข้าจะอยู่ที่นี่แหละ
งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนนะท่าน
อ้าว เจอกันนะหนุ่ม
ขอให้ท่านเดินทางปลอดภัยครับนี่เจอกันครั้งที่สองแล้ว
ข้าจะไปแล้ว
<laughs> โอเคท่านยังไงขอให้ท่านเดินทางปลอดภัยแล้วกันนะ ท่านอยู่ที่นู่นเคยได้ยินคำนี้ไหมไม่เคยหรือว่ายังไง ฮะท่าน
ว่าไง
คำว่าโอเคนี่คืออะไรท่านรู้ไหม
คืออะไร
ก็ที่ผมบอกท่านอะตกลง
โอเค คืออะไร
คำว่าตกลงไงท่าน
อ๋อ มันหมายความว่าตกลงใช่ไหม
ใช่แล้วท่านอันนี้เป็นภาษาแบบประเทศนอกเลยท่าน
โอ้ประเทศอะไรข้าไม่รู้
ท่านคงไม่รู้หรอกท่านต้องมาอยู่ที่นี่ก่อนท่าน เอาละท่านเดี๋ยวผมต้องไปละเดี๋ยวจะมืดละท่าน
โอเค
ขอให้ท่านเดินทางปลอดภัยนะครับ ท่าน
เจอกันนะหนุ่ม
ครับท่าน
เว้ย
โชคดีเช่นกันครับท่าน ทุกคนไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมืดแล้ว